จะซื้อปลาไปปล่อยเพราะว่าเมื่อกี้ไปไหว้พระมาแล้วอยู่ดีแบบอยากปล่อยปลาก็ปลาไหม ปลาที่มันจะลงในแม่น้ำที่มันไม่ตายก็ปลาอะไร อันนี้เขาเรียกปลาอะไรอ่ะ
ปลาเผาะปลาเทโพ
ปลาเทโพขายยังไงถ้านี้ขายยังไง
โลละเจ็ดสิบบาท
อันนี้ก็เจ็ดสิบ เอาเยอะๆลดได้ไหม
ห้าบาท
เอาร้อยโล ได้ไหม มันไม่พอเหรอเนี่ย
ร้อยโลก็
ไม่ถึงมั้งไม่ถึง
ลองทำดูมาก่อนลองชั่งเนี่ยหมดเนี่ย
สวัสดีค่ะครูบาขาตอนนี้เราอยู่กันที่
พระพุทธบาทเวินปลา
เบิร์นปลา
ซึ่งเป็น
ค่ะ
รอยพุทธบาทที่อยู่ตามตำนานในพระอุรังกธาตุได้ระบุว่าพระพุทธเจ้าเคยมาตามตำนานเนี่ยเคยมาประทับ อยู่บริเวณที่นี้ตรงนี้ก่อนที่จะเดินประทับอยู่อีกรอยหนึ่งอยู่ที่พระพุทธบาทเบิร์นสันที่ประเทศลาว ตำนานบอกว่า สัตว์น้ำเนี่ยได้ทูลขอลอยไว้ให้ได้สักการะให้ เทวดาพญานาคเนี่ยได้สักการะบูชา
บรรดาสัตว์น้ำทั้งหลายแหล่
ใช่ เมื่อคืนนี้เราก็ได้ประกอบพิธีสมโภชฉลองศาลาการไปไปแล้ว ทีนี้โยมเก่งเนี่ยก็ได้ไถ่ชีวิตปลาที่ตลาดถือว่าเป็นปลาที่กำลังจะนำไป ฆ่า ทีนี้ก็ได้ นำมาปล่อยเพื่อไถ่ชีวิตเป็นพุทธบูชาในบริเวณตามตำนานพระพุทธบาทเวินปลาซึ่งชัดเจนว่าบริเวณตรงนี้เนี่ยเป็นพื้นที่ที่เกี่ยวกับเรื่องกับปลาเราก็ได้มีโอกาสนำปลา มากลับคืนสู่ธรรมชาติตามธรรมชาติต่อไปซึ่งบริเวณตรงนี้เป็นพื้นที่ที่เขาเรียกว่า เขตอภัยทานอยู่แล้วคนก็ไม่ได้มาไม่ได้ไม่ได้มาทำลายอะไรอยู่แล้วเมื่อกี้เราก็ได้ถามชาวบ้านว่าเราได้มาหากินแถวนี้ไหมเขาบอกไม่ไม่กล้า เพราะเป็นเขตอภัยทานอยู่แล้วก็ถือว่าเป็นนี่เป็นหมายที่ดีที่เราจะนำปลามาปล่อยที่นี่เขาก็จะได้ใช้ชีวิตตามอายุขัยของเขา
จริงๆบุญเนี้ยมันมันไม่ได้ง่ายนะคะเพราะว่าข้อหนึ่งการที่เราจะลงไปซื้อปลาในตลาดเนี่ยมันไม่ง่ายแล้วก็จะแบกจะลงจะขนแล้วมาตรงนี้ทั้งแรงกายและทั้งปัจจัยมาอยู่ตรงนี้แล้วค่ะ
การทั้งหลาย
จิตตังมะมะ
ขอให้ท่าน ได้กุศล
ขอเดชะ
ผล ของฉัน
บุญกุศล
ทั้งเจ้ากรรมนายเวร และเทวัน ขอ ให้ท่าน ได้กุศล ผลนี้ ทาน
รองเท้าก็ดี เป็นปลาก็ดี
ขอทั้งหลาย
ขอสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย
ปกปักรักษา
ได้ปกปักรักษา
ข้าพเจ้า
ข้าพเจ้า
พร้อมครอบครัวข้าพเจ้า
พร้อมครอบครัวข้าพเจ้า
พร้อมเหล่าบริวารข้าพเจ้า
พร้อมเหล่าบริวารข้าพเจ้า
ให้แคล้วคลาดปลอดภัย
ให้แคล้วคลาดปลอดภัย
อยู่ดีมีสุข
อยู่ดีมีสุข
ร่มเย็นเป็นสุข
ร่มเย็นเป็นสุข
ตลอดกาลนานเทอญ
ตลอดกาลนานเทอญ
สา